สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มีโค้ดไอเทมสามารถใส่ได้ทุกคนมาแจกให้อีกแล้วนะครับผม เป็นโค้ดไอเทมมาใหม่นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมมีกิจกรรมแจกบัตรกาลิน่าด้วยนะครับผมแจกเพชรด้วยนะครับผมก่อนที่เราจะมาแจกโค้ดกันนี้ผมขอแวะไปดูกิจกรรมก่อนนะครับผม กิจกรรมเห็น จี เอ็ม แจก skin ปืนด้วยนะครับผม นี่ครับผมเล่นห้าเกมนะครับเล่นสามเกม ก็ได้รับไอ้นี่ไปนะครับเล่นห้าเกมก็ได้รับ skin ปืนไปนะครับผม เอ็ม ห้าร้อย นะครับผมอย่างสวยนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมลงเล่นด้วยนะครับผมให้เราได้รับอ่ากล่อง skin ปืนนะครับทุกคน อ่าเพื่อที่เราอ่าจะไปแลกอ่า ไปเปิดกล่องเพื่อรับ skin ปืนนะครับทุกคน ตรงไหนเอ่ยแป๊บหนึ่งนะ อ่าไอตัวนี้ก็เป็นเลเวลของเรานะครับผมกิจกรรมเพื่อรับนะครับผมนี่ไงนะครับผม นี่ก็ลงเล่นสามสิบนาทีก็ได้รับสองกล่องนะครับผม login ได้รับสองนะครับผมทั้งหมดก็จะประมาณสิบกล่องนะครับผม เล่นเก้าสิบนาทีก็ได้รับสามกล่องนะครับผม ทุกคนที่เข้าเกมก็อย่าลืมไปทำเอานะครับผมเปิดเพื่อที่เราจะได้รับ skin ปืนพกนะครับผมถาวรนะครับผม อ่าเรามาแจกโค้ดกันดีกว่าเนาะสำหรับใครที่ใส่โค้ดไม่เป็นก็กดมาตรงที่ประกาศนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดมาตรงที่แลกโค้ดไอเทมให้เรากดเข้าไปนะครับผมมันจะขึ้นหน้า ล็อกอินนะครับให้เราใส่ ไอ ดี นะครับผมที่เราล็อกอินเกมเข้าไปนะครับผมใครใครล็อกอินผ่านทางไหนก็ กดไปทางนั้นนะครับผมใส่อันนั้นลงไปนะครับมันก็จะขึ้นหน้า มาเป็นตรงที่อ่าข้างบนก็จะเป็น ยู ไอ ดี ข้างล่างก็เป็นที่ใส่โค้ดนะครับสำหรับโค้ดไอเทมนะครับ ผมก็จะปักหมุดลงด้านล่างคอมเมนต์เอาไว้ให้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับผมใครที่เข้ามาดูมาใส่โค้ดก็ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมดูคลิปให้จบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย